ร้านนี้ก็จะเป็นร้านแคคตัสน่ารัก ๆ อีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านอาโหวแคคตัสนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูป้ายเนาะ ก็จะรับจัดสวนด้วย ร้านนี้ก็น่ารักเลยค่ะ คือก็จะขายแคคตัสด้วย แล้วก็ขายแบบว่าจัดกระถางน่ารักๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ราคาแคคตัสที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ อ๋อ มันก็จะมีไอ้พวกเนี้ย น่ารัก ๆ เนี่ย น่ารักเชียว ก็ลองดูนะคะ เผื่อว่าสนใจ อันนี้น่ารักเนาะ เห็นไหม บางทีแคคตัสอาจจะต้องจัดฟอร์มจัดกระถางให้เขานิดนึง มันก็จะได้ดูแบบมีกิมมิกอะไรมากขึ้นนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาก็จะเน้นในเรื่องการดีไซน์ให้ด้วย สมมติว่าเรา เนี่ยอย่างเงี้ยเราซื้อไปแล้วเราก็โชว์ได้เลย ใช่ไหม เพราะว่ามันกระถางเขาก็จะสวยอย่างเงี้ย เนาะ ดีกว่าซื้อกระถางไปโล้นๆอะไรเงี้ย มันก็จะดูธรรมดาใช่ไหมคะ ก็จะมีองค์ประกอบให้อย่างเงี้ย ดูเป็นไอเดียว่าเราจะไปแต่งบ้านเราให้มันกระจุกกระจิกยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อันนี้คือเอาใจคนรักน้องหนามนะ เขาก็จะมีตกแต่งแบบนี้น่ารักดีค่ะ โอ้ยนี่น่ารักเนี่ยเป็นไอเดียเลยเนี่ย สมมุติว่าเราซื้ออย่างนี้ไปเนี่ยเราก็ไปแต่งบ้านได้เลยนะคะเนี่ย เนี่ยเอาไปวางจุ๊บสวยเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนี่น่ารัก อา นี่น่ารักค่ะ ถ่ายรูปก่อน จุ๊บ นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็สวยค่ะ ก็จริงๆถ้าซื้อแบบอย่างนี้ไปก็วางได้เลยใช่ไหมคะ สวยเลย น่ารัก ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เลยค่ะ
ทุกวันเลย ก็ร้านนี้เขาก็จะเน้นแบบมีพวกเซรามิกกระจุกกระจิกให้เราด้วยเนาะ เพราะว่าปลูกแต่ตะบองเพชรอย่างเดียวมันอาจจะดูโล่ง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 ไป เราก็จะมีพวกนี้ไปประดับ เนี่ยน่ารักน่ารัก
ค่ะ ที่นี่ก็จะปั้นเองด้วย
อุ๊ย ปั้นเองอีกแล้วเหรอคะ โอ้โฮ ถึงว่าทำไมมันดูสวยจัง ดูแปลกๆดี อ่า มาอีกแล้วค่ะ เราก็จะเจอ อ๋อ นี่ไงมุมประดิษฐ์ของเขานี่ค่ะ โอ้ อันนี้คือปั้น ปั้นที่ร้านตรงนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ แล้วก็มีเวิร์กช็อปค่ะ
คือ อ๋อ มีเวิร์กช็อป มี อันนี้สอนด้วยเหรอคะ
สอนด้วยค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
คุณฝน คุณฝนเป็น
ค่ะ
artist ด้วยนะคะ แล้วก็ปั้นเองขายเอง แล้วก็รับสอนด้วย อันนี้สอนคนวัยไหนเป็นต้นไปอะคะ
ตั้งแต่เอ่อห้าขวบหกขวบขึ้นไปเลยค่ะ
เหรอ แล้วก็คือเอา
ใช่
เอาตัวมาสิงอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
เรียนแบบ ไพรเวท อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อเหรอ
ค่ะ ทั้งวันเลยอยากจะปั้นมาแต่เช้ากลับเย็นก็แล้วแต่เลย
อ๋อ วันหนึ่งได้ตัวหนึ่งไหมคะ หรือต้องมาต่อ <chuckles> แล้วแต่
เอ่อ วันหนึ่งแล้วแต่ความยากง่ายของลูกค้าค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ
ใช่ หิวข้าวไปทานข้ แล้วก็กลับมาทำไม
อ๋อ เหรอ คิดยังไงอะคะสนใจ
ห้าร้อยค่ะต่อคนคือที่นี่เหมือนกับว่าเออเป็นสถานที่ให้มาปล่อยจิตอะ
จริงเหรอคะ? ให้ความรู้ อ๋อบำบัดจิตใจ
ใช่ ค่ะก็เหมือนกับเออไม่รู้จะไปไหนรู้สึกเครียดนู่นนี่นั่นหรืออยากจะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ให้มาลงกับตรงนี้
อ๋อ เหรอ ก็คือเด็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้
ใช่ค่ะใช่
คือถ้าผู้ใหญ่เครียดก็มาระบายกับ
ค่ะ
ตรงนี้
ใช่ค่ะพวกนี้
อามุมระบายทางนี้อา
ใช่ ใช่
อุ๊ย สนใจนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปถามหลานก่อน เพราะว่าเขาก็ชอบอะไรอย่างงี้เหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ
เผื่อแบบว่าให้เขามานั่งเรียน
ได้เลย
คืออันเนี้ยจริง ๆ ห้าร้อย บาท อยู่ได้ทั้งวัน ได้ชิ้นงานกลับบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
อา แต่นี้เราต้องเผาไหมคะ?
ต้องเผาค่ะก็คือเหมือนรอรอวันรอวันที่แบบว่าเออมันพร้อมแล้วเผาเสร็จแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วค่อยจะมารับที่นี่หรือว่าจะจะให้ส่งแล้วแต่
อ๋อ โอ้ โอ้ อันไหนเป็นผลงานของ Student บ้างอะคะเนี่ย?
เออก็จะมีเนี่ยพวกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ช้อน
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกแบบเนี่ยอย่างพวกเนี้ยเด็กก็ทำได้
โอ
เนี่ยพ้วกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยให้ทำ
อยาก อยากปั้น
ค่ะ
อ่า แก้วกาแฟกับจานรอง อย่างเงี้ย ได้ไหม?
ได้ค่ะ
โอ้ สนใจ
แต่ว่าแบบที่นี่จะเน้นปั้นแบบว่าอืมตามจินตนาการให้
อา อย่ามาบังคับ
สนุกสนุกมากกว่า
อย่ามาบังคับฉัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่เนี่ยจานแมวอะไรอย่างเงี้ย
อา ชอบแบบเนี้ยค่ะ แบบว่าจานเบี้ยว ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือฉันฉันใช้ของฉันเอง
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วแต่เลยแก้วจะเล็กกระจึ๋งนึงหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ ๆชอบแบบนี้ ค่ะ อา ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะส่งลูกหลาน หรือส่งตัวเองก็ได้มาเรียน อ่า งานปั้น อันนี้เรียกปั้นเซรามิก ปั้นดิน เรียกอะไรอะคะ?
อ่าปั้นเซรามิกค่ะ
ปั้นเซรามิกนะคะก็
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้ตรงนี้ไว้ ชื่อร้านเสน่ห์แคคตัสฟาร์มอาโหนะคะ ก็ไป add เฟซบุ๊กกัน แล้วก็ลองคุยกันดูว่าจะมาเข้าคลาสยังไงเนาะ เพราะว่าจริง ๆ รับตั้งแต่เด็ก ห้า ขวบ
ค่ะใช่
อัน อันนี้ อันนี้ปั้นได้เองไหมคะ สนใจตัว แบบอย่างเงี้ย แก้วอย่างเงี้ย
ปั้นค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่เราก็ปั้นเองได้นะ เป็นไอเดีย แต่ว่าเราก็มาปั้นจินตนาการของเรา
ต้นไหนดีจ๊ะ
เวิร์กอะ ห้าร้อย บาท เรียนจนทั้งวันจนจบชิ้นงาน แล้วก็ได้งานเผา แล้วก็ชิ้นงานกลับบ้าน อันนี้ดีนะคะ
เป็นเซรามิก
โอ้โฮ มาที่นี่แบบเปิดเนตรมากเลยอะเอาจริง ๆ คือแต่ละคนแต่ละร้านเขาก็จะมี
ให้จับ
ความสามารถ มีศักยภาพ มีกิม gimmick ในความ
สั่งนำเข้า
present ของเขาเนาะ เนี่ยสวย
เออหยุดหยุดหนึ่งเดือน
โอ้
อ่าไปเชียงใหม่
เค
ค่ะก็พี่น้องเขาอยู่ที่เชียงใหม่
ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ อะ ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ
ค่ะนี่นะคะนี่จะเป็น